You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ เป็นความเข้าใจผิดเมสซี่โพสต์คลิปขอโทษเพื่อนร่วมทีมเปแอสเชกรณีบินไปซาอุลิโอเนลเมสซี่แข้งซูเปอร์สตาร์เลือดฟ้าขาว ออกมาขอโทษแล้วสำหรับกรณีที่บินไปซาอุดิอาระเบีย โดยไม่ได้รับอนุญาตจากสโมสร พร้อมแจ้งเป็นความเข้าใจผิด และเป็นทริปที่ตนยกเลิกไม่ได้จริงๆลิโอเนลเมสซี่ยอดกองหน้าชาวเจนไตของปารีสแซงต์แชร์แมงโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมขอโทษเพื่อนร่วมทีมและต้นสังกัดกรณีที่พาครอบครัวบินไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยไม่ได้รับอนุญาตจากสโมสร และเมสซี่ลงเล่นเต็มแมตช์ในเกมลีกล่าสุดที่เปแอสเชแพ้ลอริยองคาบ้าน 1-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 เมษายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะบินไปซาอุดิอาระเบียในวันรุ่งขึ้น เพื่อทำการโปรโมทประเทศตามสัญญาที่ทำเอาไว้ในฐานะของทูตซาอุดิอาระเบีย ต่อการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี 2030 และจากเหตุการณ์ดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับทีมปารีสเป็นอย่างมาก เนื่องจากวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม ไม่ใช่วันพักผ่อน เพราะทีมเพิ่งพบกับความปราชัยมาทำให้มีรายงานว่าเมสซี่อาจจะถูกต้นสังกัดลงโทษแบนเป็นเวลา 2 สัปดาห์ และล่าสุดเมสซี่ได้ใช้อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นช่องทางในการกล่าวขอโทษทุกฝ่าย พร้อมยืนยันว่าเป็นความเข้าใจไม่ตรงกัน และเมสซี่ได้กล่าวว่า ตอนนั้นผมคิดว่าเราจะได้วันหยุดหลังเกมเหมือนที่เคยเป็นมาตลอดมันเป็นทริปที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และผมไม่สามารถยกเลิกได้ ผมเคยยกเลิกแล้วครั้งหนึ่ง ผมอยากจะขอโทษเพื่อนร่วมทีม และผมกำลังรอดูว่าสโมสรอยากจะทำอย่างไรกับผมบ้าง ใจความสำคัญจากการแถลงของเมสซี่ เอาล่ะครับ ข่าวเมสซี่กับเปแอสเชจะลงเอยกันยังไงก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ